ร่วมเจาะเกาะติดโดยแลคตาซอย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด นีเวียฟอร์เมน กาแฟเขาช่อง น้ำดื่มรีเจนซี่ ท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการเจาะเกาะติดนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่ 2 ของรายการ เราจะไปเริ่มต้นกันที่ช่วงของเกาะกู้ภัยนะครับที่จะไปติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานจังหวัดนครราชสีมาครับเป็นการเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นผู้พิการจากกรณีรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำติดตามได้จากคุณชนะชัยแก้วผางครับ
38 57 ว10จุดเกิดเหตุไปเพิ่มเติม1 0
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในเมืองนครราชสีมานะครับซึ่งอยู่ห่างจากเราไม่ถึง 50 เมตรครับ
มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานจังหวัดนครราชสีมาอยู่ระหว่างเดินทางไปช่วยเหลือเหตุ
แล้วข้างหน้าความกำลังเปิดทางนิดนึงนะครับข้างหลังมีผู้บาดเจ็บนะครับ
นางสาวหวายมั่นเสมอคือผู้บาดเจ็บที่ขับขี่รถจักรยานยนต์มาเฉี่ยวชนกับคนเดินเท้าก่อนจะชนเข้ากับรถทัวร์ที่จอดอยู่ริมถนน
ไปโรงพยาบาลไหมครับ ไปโรงพยาบาลไหมลูกไหวไหม แกเป็นใบ้ภาษาครับอ๋อเหรอพูดไม่ได้
เดี๋ยวนะ ชายรายนี้คือคนเดินเท้าที่หญิงผู้บาดเจ็บขับขี่รถจักรยานเฉี่ยวชน
ผมเดินมาเนี่ยชนแขนตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ไปเลย
แล้วก็ไปชนรถ
ชนหรือเปล่าไม่รู้นะผมมองไม่ทันเพราะแกมาเร็วมากชนจนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะชนปุ๊บสงสัยจะเป็นกระจกรถ
เนี่ยเป็นรอยแล้วฮะ
ชนเต็มแขนเนี่ยตรงนี้เลย
ชนพี่ใช่ไหมฮะแล้วแขนเป็นไรไหมฮะ
ใช่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่นานนักญาติของผู้บาดเจ็บได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ
คุณครูป่ะครับ อ๋อมาละ
แขนหักตรงไหนไหม หักเจ็บไหมนี่ หักเจ็บไหม
แกล้มใส่รถเขาอ่ะมันมาเร็ว รถคันนั้นก็ มันมาแล้วแกก็สวนแกชนผมเนี่ย
แต่ว่าแกล้มนี่แก ไม่ถลายไปใช่ไหมคะล้ม
ก็ถลายนะฮะเนี่ยรอยถลายเนี่ยรอยถลายพอแกมาเร็วมาแรงพอชนตุ้มตำรวจมาถึงพอดีเมื่อกี้แกเพิ่งไป
พวกเราสามารถนำผู้บาดเจ็บมาส่งถึงโรงพยาบาล
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรานำผู้บาดเจ็บมาส่งถึงโรงพยาบาลมหาราชนะครับเนื่องจากผู้บาดเจ็บนั้นเป็นใบ้นะครับแล้วก็การถามตอบในการที่จะให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนั้นค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราจำเป็นต้องให้ทางโรงพยาบาลนะครับตรวจอาการของเขาให้ละเอียดว่าเขาบาดเจ็บตรงไหนบ้างนะฮะ
สำหรับในตอนต่อไปนะครับของเกาะกู้ภัยก็จะเป็นการเข้าไปช่วยเหลือเด็กที่ไข้ขึ้นสูง ซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับการช่วยเหลือและนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับเช่นเดียวกัน
กลับมาสู่เจาะเกาะติดในช่วงของเกาะกู้ภัยนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราจะไปเกาะติดภารกิจของเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยค่ะมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชสีมานะคะวันนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือเหตุค่ะเด็กคนหนึ่งป่วยแล้วก็เป็นไข้ขึ้นสูงเลยทีเดียวนะคะต้องรีบพาไปหาคุณหมอโดยด่วนติดตามภารกิจนี้จากคุณชนะชัยแก้วผางในเกาะกู้ภัยค่ะ
นางสาวทวายนางสาวทวายที่อยู่บ้านเลขที่210หมู่2
นางสาวทวายมันเสมอ บ้านเลขที่210หมู่2 210หมู่2ตำบลหนองกระทุ่ม ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเมืองนครราชสีมา
มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานจังหวัดนครราชสีมาอยู่ระหว่างไปตรวจสอบอาการของเด็กที่มีอาการไข้สูงซึ่งพิกัดอยู่ในเมืองนครราชสีมาอีกประมาณ3 กิโลเมตรเราจะเดินทางไปถึง
1857พบทีมงานจากเกาะติดว10พบทีมงานว10ว10ที่หมาย
เด็กชายวัย7 ขวบคนนี้อยู่ในอาการหมดสติเนื่องจากเป็นไข้ติดต่อมาหลายวัน เด็กชายคนนี้ยังอยู่ในอาการหมดสติชีพจรเริ่มเต้นช้าลงทุกที
ท่านผู้ชมครับตอนนี้อาการเบื้องต้นของเด็กคนนี้นะครับตอนนี้อยู่ในสภาพที่หมดสตินะครับแล้วก็แต่ยังมีชีพจรอยู่นะครับ
เหรอเพื่อนกันนี่แหละฉันแบกหลานมา
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณยายไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวตามมีญาติตามไปนะครับมีญาติตามไป เดี๋ยวเราจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจในการช่วยชีวิตเด็กคนนี้แล้วล่ะครับแต่ว่าเบื้องต้นนั้นชีพจรของเด็กยังมีอยู่นะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าชีพจรอาจจะเต้นช้าลง
ไม่ใต้1818ประสานเป้าแพทย์ช่วงนี้จะนำผู้ป่วยวอนศูนย์หน้าวัดหงสารามเปลี่ยน
เนื่องจากเด็กมีอาการชีพจรเต้นช้าลงชุดกู้ชีพโรงพยาบาลจำเป็นต้องเดินทางมาสมทบเพื่อให้การช่วยเหลือ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนถ่ายเด็กนะครับไปที่รถของโรงพยาบาลแล้วล่ะครับเพื่อที่จะให้ความรวดเร็วกับเด็กมากกว่านี้เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ที่มีศักยภาพมากกว่านี้นะครับเพื่อช่วยเหลือชีวิตเด็กอย่างเร่งด่วนนะฮะ
รถของโรงพยาบาลเร่งนำเด็กที่ไข้สูงไปส่งยังโรงพยาบาลซึ่งมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานได้รับการประสานอาการของเด็กล่าสุดทราบว่าพ้นขีดอันตรายแล้ว
ถือว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็โชคดีด้วยที่น้องนั้นไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ เดี๋ยววันต่อไปเราก็ยังติดตามภารกิจของหน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานกันต่อที่นครราชสีมานะคะ แต่ว่าจะเป็นการเข้าไปช่วยเหลือเหตุอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะและ คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการเจาะเกาะติดค่ะ และนี่คือช่วงของเกาะกู้ภัยนะคะ ซึ่งวันนี้ยังคงเกาะติดอยู่กับภารกิจของมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานจังหวัดนครราชสีมา เจ้าหน้าที่นั้นได้เข้าไปช่วยเหลือเหตุนะคะ รถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันจนเกิดอุบัติเหตุกันขึ้นเนี่ยนะคะ ก็ไปติดตามภารกิจนี้กันได้เลยกับคุณชนะชัยแก้วผางในช่วงเกาะกู้ภัยค่ะ
และ230พร้อมทีมข่าวเจาะเกาะติดว22ที่เกิดเหตุเปลี่ยน
ชายรายนี้คือผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกรถจักรยานยนต์คู่กรณีขับขี่มาเฉี่ยวชน
ท่านผู้ชมครับผู้บาดเจ็บคนนี้นะครับก็เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกรถจักรยานยนต์อีกคันนะครับขับขี่มาเฉี่ยวชนและตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่านะครับแล้วก็ขาของเขานะครับก็ ต้องมีการตรวจอาการอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะมีอาการ เกี่ยวกับกระดูกนะครับ
ปวดไหมปวดไหล่
ท่านผู้ชมครับเราใช้เวลาในการตรวจสอบอาการของเขาไม่นานนะครับ ก็พบว่าไหล่ด้านขวานะครับของผู้บาดเจ็บนั้นหลุดเลยนะฮะท่านผู้ชม
ผู้บาดเจ็บบอกกับเราว่าคู่กรณีขับขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงมาเฉี่ยวชนจนได้รับบาดเจ็บ
เรามาทางตรงทางอ้อม
ตรงครับ
ตรงมาทางนี้ใช่ไหม
ครับออกมาหน้าค่ายครับ ผมไม่ได้ฝ่าครับผมเหลือ9ครับ
เหลือ9
พี่เขาก็เห็น
เวลาเดียวกันนั้นคู่กรณียังอยู่ในอาการเมาสุรา
กินเบียร์มา3 คน 2 ขวด
หน่วยกู้ภัยบอกกับเราว่าสี่แยกร่วมเริงใจในอำเภอเมืองนครราชสีมาตรงจุดนี้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งเพราะรถที่สัญจรผ่านไม่ระมัดระวัง
ส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างพื้นที่เขาจะไม่ค่อยรู้ว่าตรงนี้มันจะมีทางร่วมแยกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แต่คนพื้นที่เขาก็รู้เขาก็ชนเหมือนกัน
อืม
มันก็มีบ่อยอะครับ ไปพี่ขึ้นเลยครับ
เราใส่หมวกกันน็อกอยู่ใช่ไหมสวมอยู่โอ้ดีมากเลยพี่แต่หัวลงไหม โอ้ดีโหยถือว่าใส่หมวกกันน็อกนี่ถือว่าโอเคเลยนะพี่อุบัติเหตุหลายต่อหลายครั้งก็เกิดขึ้นจากอาการเมาของผู้ขับขี่เองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ควรปฏิบัติก็คือการเมาไม่ขับครับ
และสำหรับเกาะกู้ภัยในตอนหน้านะคะ เราจะไปติดตามภารกิจของมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน ซึ่งก็เสนอเป็นตอนที่ 4 นะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นที่ขับรถจักรยานยนต์แล้วก็เกิดการพลิกคว่ำขึ้น ก็ไปตามดูว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ แต่สำหรับในช่วง
ช่วงที่ 2 ของรายการเจาะเกาะติดนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของเกาะกู้ภัยคืนนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเกาะติดกับภารกิจของเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานจังหวัดนครราชสีมากันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะนำเสนอตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายนะครับซึ่งจะเป็นการเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำสาเหตุนั้นมาจากการเมาแล้วขับติดตามได้จากคุณชนะชัยแก้วผังครับ
18 2 18 4 4 18 4 5 ว10ที่เกิดเหตุว40บริเวณแยกสวนทะเล เพิ่มตัวว40จักรยานยนต์เสียหลักพลิกคว่ำด้วยตนเองบาดเจ็บชายหนึ่งราย อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บว8เพิ่มเติมว00สว่างเมตตา22 05 849 ว22ที่เกิดเหตุ 1849 ว10ที่เกิดเหตุ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เวลาเกือบ4 ทุ่มครับเรารับแจ้งจากอาสาลูกข่ายว่าเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในอำเภอเมืองนครราชสีมาตอนนี้อยู่ระหว่างที่หน่วยกู้ภัยของเรากำลังไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้กันครับ
มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานจังหวัดนครราชสีมาอยู่ระหว่างไปตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนในอำเภอเมืองนครราชสีมา
1812 18 44 18 45 1844 ระหว่าง18 44 11 แรก10 ว4ภายในเขต
กลางเหรอ
ว4ภายในเขต
ไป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 
ผู้บาดเจ็บเป็นวัยรุ่นอายุไม่ถึง 15 ปีที่อยู่ในอาการเมาสุรา
ผู้บาดเจ็บคนนี้นะครับก็คือผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำด้วยตัวเองนะครับซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้นนั้นมีอาการบาดเจ็บบริเวณแผลถลอกนะครับบริเวณใบหน้าแล้วก็บริเวณขาของเขาก็มีแผลถลอกตามร่างกายนะฮะ
ผู้บาดเจ็บยอมรับว่าขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความมึนเมาก่อนรถจะเสียหลักชนกับขอบเกาะกลางถนนแล้วเกิดพลิกคว่ำ
เขาขับมาไงนะพี่
มาโค้งมาจาก เขายูเทิร์นกลับมาทางแยกจักรลาดแล้วก็เลี้ยวมาเนี่ย เลี้ยวมาแล้วก็ม้วนเองเลย
ดูจากพฤติกรรมของคนขับนี่น่าจะเมา
เมา อันนี้ไม่รู้จะไปได้ไหมเนี่ย เครื่องแตกเนี่ย ดูน้ำมันดิ น้ำมันเครื่องนั่นนี่น้ำมันเครื่องไหลเนี่ย
นี่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลใช่ไหม
ไม่ไปครับไม่ไป
ไปไหวอะน้องไม่ไปโรงพยาบาลก่อนนะให้เอ็กซเรย์ก่อนเหรอ
100% เราหมดแล้วมันเป็นทำไม มากิ้งเงี้ย
เมื่อกี้
จะไปรอดไหมเนี่ย
ผู้บาดเจ็บไม่ประสงค์จะให้หน่วยกู้ภัยไปส่งยังโรงพยาบาล
เนื่องจากผู้บาดเจ็บนะครับไม่ประสงค์ที่จะไปโรงพยาบาลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางหน่วยกู้ภัยของเราพยายามที่จะซ่อมรถให้เขาเนื่องจากรถของเขานั้นยังอยู่ในสภาพที่ชำรุดนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่า จะเดินทางกลับบ้านด้วยตัวเองนะฮะ
นาทางสองใน22 นาฬิกา
ส่วนในตอนต่อไปของเกาะกู้ภัยนะครับเราจะนำเสนอภารกิจของหน่วยกู้ภัยอีกหน่วยหนึ่งนะครับนั่นก็คือเจ้าหน้าที่มูลนิธิขอนแก่นสามัคคีอุทิศนะครับในการเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์ครับซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการแจ้งเบาะแสข้อมูลการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาได้นะครับที่อีเมลรายการของเราแจ้งเจาะ7@gmail.com ครับ